วันนี้ฉู่ป้าหนิงกับแม่ทัพจ้าวใช้เวลาอยู่ในห้องหนังสือเพียงหนึ่งเค่อเท่านั้น หลังเวลาหนึ่งเค่อผ่านไป แม่ทัพจ้าวก็มีท่าทางสลดหดหู่อย่างยิ่ง เดินออกจากจวนซู่อ๋องไปด้วยฝีเท้าหนักอึ้ง หลังแม่ทัพจ้าวจากไปแล้ว ฉู่ป้าหนิงกลับยังอยู่ในห้องหนังสือต่อเนิ่นนาน ผ่านไปก็ยังไม่ออกมา อาหนานนั่งอยู่บนเตียงเตาอุ้มลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวที่ถูกสาวใช้ทำความสะอาดแล้ว พลางฟังบ่าวรายงาน ในใจเดาไม่ถูกว่าฉู่ป้าหนิงพูดอะไรกันแน่ ถึงได้ทำให้แม่ทัพจ้าวหนักใจเช่นนั้น หรือว่าเขาจะไม่เห็นแก่ไมตรีในอดีตละเว้นจ้าวฉีวา อาหนานรู้สึกว่าในเมื่อฉู่ป้าหนิงกับจ้าวฉีวาเคยเป็นเพื่อนเล่นในวัยเยาว์มาก่อน ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่น่าจะลงโทษนางรุนแรงเกินไปกระมัง อาหนานต้องทบทวนตัวเองว่านางคิดมากเกินไปหรือเปล่า บางทีฉู่ป้าหนิงอาจจะไม่ได้ใส่ใจจ้าวฉีวาเลยก็ได้ เป็นนางเองที่อคติเกินไป หลังจากแม่ทัพจ้าวจากไป ฉู่ป้าหนิงยังคงพักฟื้นร่างกายอย่างผ่อนคลายต่อไป เวลาส่วนใหญ่อยู่กับอาหนาน นางทำงานเย็บปัก เขาอ่านหนังสือ ลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวงีบหลับอยู่ในตะกร้า วันเวลาผ่านไปอย่างผ่อนคลายและอิสระ ทำให้อาหนานรู้สึกว่า อันที่จริงฤดูหนาวนี้ไม่หนาวเลยแม้แต่น้อย เพราะมีคนอยู่ข้างกายตลอดเวลา คอยห่วงใย ถึงขั้นคอยให้ความอบอุ่นกับสองมือของนางที่เย็นเฉียบ ในวันที่อากาศหนาวจัด ระหว่างนี้ฉู่ป้าหนิงไม่ได้พูดอะไรกับอาหนานเลย ราวกับจ้าวฉีวาไม่มีตัวตน เขาจึงไม่พูดถึงเลยสักคำ ผ่านไปไม่กี่วัน อาหนานก็รู้จากเหอฮูหยินว่า หลังจากแม่ทัพจ้าวกลับจวนวันที่สอง จ้าวฉีวาก็เดินทางออกจากเมืองถงเฉิง จ้าวฉีวาจากไปอย่างฉุกละหุและเงียบเชียบ น้อยคนนักที่จะใส่ใจเรื่องนี้ วันนั้นอาหนานมีเวลาว่าง จึงให้จางมามาทำขนมที่นิยมในเมืองหลวง ใส่กล่องใส่อาหารและหิ้วไปจวนว่าการ เหอฮูหยินพาเสี่ยวนิวนิวออกมาพบอาหนาน อาหนานเล่นกับเสี่ยวนิวนิวครู่หนึ่ง ก่อนจะดื่มชา และสนทนาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กับเหอฮูหยิน บังเอิญพูดถึงเรื่องของจ้าวฉีวา จู่ๆ เหอฮูหยินก็ตบหน้าผากเอ่ยว่า ตายจริง เกือบลืมไปแล้ว หลายวันก่อนบุตรสาวสกุลจ้าวถูกแม่ทัพจ้าวส่งตัวไปแล้ว ฮึฮึ อีกหน่อยเมืองถงเฉิงก็ขาดคุณหนูใหญ่สกุลจ้าวที่ถือแส้บุกไปทั่วแล้ว เชื่อว่าต้องมีคนครึ่งเมืองรู้สึกไม่ชินแน่นอน อาหนานอึ้งไปครู่หนึ่ง นางคิดไม่ถึงว่าจ้าวฉีวาจะถูกส่งตัวออกจากเมืองถงเฉิงกระทันหัน แน่นอน ปฏิกิริยาแรกของอาหนานเมื่อรู้ข่าวนี้คือ ดีใจอยู่พักหนึ่งอย่างหน้าไม่อาย จากนั้นค่อยนึกถึงสีหน้าของแม่ทัพจ้าวที่จากไปในวันนั้น อาหนานขมวดคิ้วนิดๆ หรือว่าความต้องการของท่านอ๋องของนางคือ การเนรเทศบุตรสาวของแม่ทัพจ้าวไปที่ไหนสักแห่ง แต่นางคิดว่าเรื่องแค่นี้ไม่น่าจะถึงขั้นทำให้แม่ทัพจ้าวแสดงสีหน้าหนักอึ้งแบบนั้นออกมา ฮูหยินเล่าเรื่องนี้ให้อาหนานฟังเหมือนเป็นเรื่องสนุก บอกทุกสิ่งที่ตนรู้ออกมาทั้งหมด ไม่รู้ว่าบุตรสาวสกุลจ้าวก่อเรื่องอะไรนอกลู่นอกทางอีกแล้ว ครั้งนี้ถึงกับทำให้แม่ทัพจ้าวยอมตัดใจส่งนางกลับไปแต่งงานในเมืองเหยียนโจวซึ่งเป็นบ้านเดิม ความจริงด้วยฐานะและอำนาจของสกุลจ้าว บุตรสาวสกุลจ้าวสามารถหาทายาทของสกุลใหญ่ในเมืองหลวง เป็นคู่ครองให้นางได้อยู่แล้ว ฮองเฮาทรงเป็นถึงท่านอาแท้ๆของนาง ถึงอย่างไรก็ต้องช่วยเหลือ ไม่ปล่อยให้นางเสียเปรียบแน่ แต่บ้านเดิมที่เมืองเหยียนโจวได้ยินว่าที่นั่นไม่มีญาติเหลืออยู่แล้ว ไม่รู้ว่าแม่นางน้อยที่ถูกบิดาเลี้ยงดูมาอย่างตามใจจะอดทนไหวหรือไม่ เหอฮูหยินติดตามสามีมาประจำการที่ชายแดนเมื่อสิบปีก่อน นับได้ว่าเห็นจ้าวฉีวามาตั้งแต่เด็ก แม้นางจะไม่ชอบนิสัยชอบหาเรื่องผู้อื่นของจ้าวฉีวา แต่ถึงอย่างไรก็อยู่ร่วมกันมาหลายปี ย่อมมีความผูกพันไม่มากก็น้อย ตอนนี้อีกไม่นานก็จะปีใหม่แล้ว เห็นอีกฝ่ายที่เป็นแม่นางน้อยคนหนึ่งถูกบิดาส่งกลับบ้านเดิม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยตามลำพัง ในใจอดรู้สึกกังวลไม่ได้ จึงถอนหายใจด้วยความสงสาร อาหนานตะลึงงัน เรื่องที่จ้าวฉีวาปลอมตัวเป็นบุรุษแฝงตัวเข้าไปในกองทัพ และวิ่งขึ้นไปบนซุ้มประตูเมือง นอกจากบุคคลระดับสูงในกองทัพไม่กี่คนที่รู้เรื่องแล้ว คนอื่นล้วนไม่รู้เรื่อง แน่นอนว่าเหอฮูหยินก็ถูกปิดบังด้วย ไม่รู้ว่าจ้าวฉีวาก่อเรื่องใหญ่หลวงเช่นนี้ ทว่าอาหนานรู้ต้นสายปลายเหตุทั้งหมด พอรู้ว่าจ้าวฉีวาถูกบีบให้ออกจากเมืองถงเฉิง และเดินทางกลับบ้านเกิดไปแต่งงาน เกรงว่านี่คงเป็นความต้องการของฉู่ป้าหนิงกระมัง วิธีนี้โหดร้ายจริงๆ ให้สตรีคนหนึ่งที่ชื่นชอบตัวเองเดินทางกลับบ้านเดิมอันไกลโพ้นเพื่อไปแต่งงานตามคำสั่งของตน ยังไม่รู้ว่าจะได้แต่งงานกับคนดีที่ถูกใจหรือเปล่า เรื่องนี้สำหรับสตรีในสมัยโบราณแล้วเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากจริงๆ อาหนานคิดเช่นนี้ ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ จู่ๆก็ตัวสั่นสะท้าน ในใจพลันบอกไม่ถูกว่ารู้สึกอย่างไร แต่งงานกันมานานขนาดนี้ อาหนานคิดว่าตัวเองรู้จักนิสัยของฉู่ป้าหนิงดีแล้ว แต่บัดนี้กลับพบว่าเขาไม่ได้แค่เถตรงและเคร่งขรึมเหมือนที่ตนคิดเท่านั้น ยังมีด้านที่โหดร้ายด้วย ในสองชาติของอาหนาน นางเคยคิดว่าถ้าต้องแต่งงาน นางจะแต่งกับบุรุษแบบไหน บางทีอาจเป็นคนซื่อตรงจริงใจ บางทีอาจเป็นคนสุภาพมีเหตุผล บางทีอาจเป็นคนจิตใจกว้างขวาง แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นบุรุษที่สามารถตัดสินชีวิตทั้งชีวิตของสตรีคนหนึ่งได้โดยไม่ได้ตั้งใจ สิ่งที่อาหนานอยากรู้ก็คือ ฉู่ปาหนิงรู้ความคิดจิตใจของเจ้าฉีวาหรือไม่ และเป็นเพราะรู้ใช่หรือไม่ ถึงได้ตัดความคิดฟุ้งซ่านทั้งหมดของเจ้าฉีวาอย่างไม่ไว้หน้าเช่นนี้ พระชายาเป็นอะไรหรือ เหอฮูหยินเห็นอาหนานเหม่อมองออกไปนอกเรือน อดทักด้วยความเป็นห่วงไม่ได้ อาหนานได้สติ ยิ้มให้นางเป็นเชิงว่าตนไม่ได้เป็นอะไร อาหนานพูดคุยกับเหอฮูหยินอีกพักหนึ่งก่อนจะขอตัว ออกจากจวนผู้ว่าการเหอ อาหนานยังไม่อยากกลับไป จึงพาสาวใช้สองคนกับองครักษ์หนึ่งนายไปเดินเล่นบนถนน ผ่านแผงลอยข้างทางแห่งหนึ่งที่ขายเต้าหวย ได้กลิ่นหอมของถั่วลอยมาปะทะจมูก เป็นกลิ่นหอมเข้มข้นที่บริสุทธิ์มาก ทำให้คนตัดใจจากไปไม่ได้ อาหนานมองไป ร้านมีหน้ากว้างสองจัง และลึกจังครึ่ง หรือแค่ประมาณสามสิบตารางเมตรเท่านั้น อาจจะเล็กกว่านั้นด้วย เจ้าของเป็นคู่สามีภรรยาวัยกลางคน ในร้านตั้งโต๊ะไว้หลายตัว แต่มีลูกค้านั่งจนเกือบเต็ม อาหนานกวาดตามองรอบหนึ่งและเกิดความสนใจ จึงเลือกโต๊ะว่างตัวหนึ่งนั่งลง ท่านลูกค้ารับอะไรดีขอรับ เจ้าของร้านเห็นการแต่งกายของคนกลุ่มนี้แล้ว ไม่ร่ำรวยก็ต้องสูงศักดิ์แน่นอน จึงเข้ามาต้อนรับอย่างกระตือรือร้น เถ้าแก่ เอาเต้าหวยมาให้พวกเราคนละชาม อืม ของข้าเติมน้ำตาลกับถั่วลิสงด้วย อาหนานบอกเถ้าแก่เจ้าของแผงลอยก่อนจะหันไปพูดกับสาวใช้ทั้งสอง พวกเจ้าอยากได้รสอะไรก็ไปบอกเถ้าแก่เถอะ หลู่ชุ่ยกับหลู่หลันรับคำเสียงใส บอกรสที่ตัวเองชอบออกไปเช่นกัน ส่วนองครักษ์กลับทำหน้าขรึมๆตอบง่ายๆว่า ข้าเอาแบบเค็ม ได้ขอรับ พวกท่านโปรดรอสักครู่ เถ้าแก่รับคำและไปทำเต้าหวยมาให้ลูกค้าทันที ไม่นานเต้าหวยก็ถูกยกออกมา เต้าหวยสีขาวเนียนราดด้วยน้ำตาลทรายแดง ข้างบนโรยถั่วลิสงป่น ดูเย้ายวนอย่างยิ่ง อาหนานไม่ได้กินมาหลายปีแล้ว ในใจคิดถึงมาก จึงลงมือกินอย่างสบายใจ เต้าฮวยร้านนี้ฝีมือไม่เลวเลย กลิ่นถั่วหอมเข้มข้น เข้าปากแล้วละลายทันที ถั่วลิสงก็คั่วจนหอมกรอบ อาหนานนึกชอบใจ อดรู้สึกอยากห่อกลับไปชุดหนึ่งไม่ได้ จะได้ให้ท่านอ๋องของนางชิมรสชาติดู อาหนานอึ้งไปกับความคิดของตัวเอง ชั่วขณะนี้นางพลันรู้สึกโล่งอก ไม่ว่าฉู่ปาหนิงจะเป็นคนอย่างไร เขาก็เป็นสามีของนาง เป็นคนที่นางต้องอยู่ด้วยไปชั่วชีวิต แล้วยายต้องคิดมากถึงเพียงนี้ด้วย นางไม่ใช่พระแม่มารี ไม่มีสิทธิ์ตัดสิน และวิจารณ์โชคชะตาหรือการกระทำของผู้อื่น ดังนั้นไม่ว่าฉู่ปาหนิงจะทำอย่างไรกับเจ้าฉีวา และเจ้าฉีวาจะน่าสงสารเพียงใด ล้วนไม่ใช่สิ่งที่นางควรใส่ใจ อาหนานคิดได้แล้ว ใบหน้าเผยรอยยิ้มออกมา พูดกับสามีภรรยาเจ้าของแผงลอยที่กำลังยุ่งว่า เถ้าแก่อีกประเดี๋ยวช่วยห่อเต้าฮวยกลับบ้านให้ข้าด้วยสองชุด ใส่น้ำตาลน้อย โรยถั่วลิสงมากๆหน่อย ได้เลย หลู่ชุ่ยหัวเราะคิกพลางถาม คุณหนู ท่านจะเอากลับไปฝากท่านอ๋องหรือเจ้าคะ คุณหนูชอบกินหวาน ท่านอ๋องชอบกินอาหารรสอ่อนที่หวานนิดๆ ใช่แล้วอย่างไร อาหนานค้อนขวับ นางเป็นห่วงสามีตัวเองไม่ได้หรือ หลู่ชุ่ยยังคงหัวเราะคิกคัก ก็ไม่ทำไมเจ้าค่ะ คุณหนูมีความสุขก็ดีแล้ว คุณหนูมีความสุข บ่าวก็มีความสุข อาหนานขี้เกียจจะค้อนนางแล้ว ก้มหน้ากินเต้าฮวยต่อ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่พระ แม่นางสกุลลู่หรือ น้ำเสียงทรงเสน่ห์ที่เจือเสียงหัวเราะดังขึ้น ไม่ต้องฟังเสียง แค่ได้ยินน้ำเสียงหยอกเย้าเข้มข้นที่แฝงอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร อาหนานเงยหน้ามอง เห็นบุรุษที่ยังคงสวมชุดสีขาวดุจหิมะยืนอยู่นอกร้านไม่ห่างออกไป เหวินเหลียง ในใจทั้งรู้สึกประหลาดใจและไม่ประหลาดใจ ตามคาด พอเหวินเหลียงเดินเข้ามาอย่างคุ้นที่คุ้นทางและยิ้มทักทายเถ้าแก่ เถ้าแก่ก็รับคำอย่างอารมณ์ดีและลงมือทำเต้าฮวยอย่างคล่องแคล่ว อาหนานจึงรู้ว่าเขาเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ เต้าฮวยที่นี่รสชาติไม่เลว หากเหวินเหลียงที่เป็นนักกินไม่ค้นพบสิแปลก เหวินเหลียงกวาดตามอง โต๊ะรอบๆถูกนั่งจนเต็มหมดแล้ว เขาขออภัยอาหนานคำหนึ่งและนั่งลงบนม้านั่งตรงข้ามอาหนานที่ว่างอยู่ ไม่นานเถ้าแก่ก็ยกเต้าฮวยที่เหวินเหลียงต้องการมาให้ เหวินเหลียงกำจัดเต้าฮวยชามนั้นด้วยกิริยาสุภาพทว่ารวดเร็ว พอเขากำจัดเต้าฮวยชามแรกหมด เต้าฮวยชามที่สองก็ถูกวางลงบนโต๊ะ ตามด้วยชามที่สามและชามที่สี่ อาหนาน หลู่ชุย หลู่หลัน และคนอื่นๆมองกุนซือที่เจริญอาหารอย่างตกตะลึงพรึงเพริด สายตาเหลือบมองปริมาณน้ำตาลที่เขาเติมซึ่งมากกว่าพวกนางหลายเท่า แถมยังกินต่อเนื่องกันชามแล้วชามเล่า ของต่อให้อร่อยเพียงใด หากกินแบบนี้ย่อมต้องรู้สึกเลี่ยนจนเอียน อาหนานยังกินชามหนึ่งไม่หมดก็รู้สึกไม่สบายท้องแล้ว เป็นเพราะเห็นน้ำตาลที่เติมลงไปในเต้าฮวยของกุนซือบางคนจนรู้สึกเลี่ยน หลังจากเหวินเหลียงกินไปห้าชาม ในที่สุดก็หยุด เขาใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปากอย่างสง่างาม จากนั้นหรี่ตามองคนที่นั่งร่วมโต๊ะ เอ่ยถามอย่างประหลาดใจ อ่ะ ไฉนพวกเจ้าไม่กินล่ะ เต้าหวยร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่เชียวนะ กลิ่นเต้าหู้หอมเข้มข้น เข้าปากแล้วละลายทันที แม้แต่ในเมืองหลวงยังหากินไม่ได้เลย อาหนานวางช้อน ยิ้มอย่างมีมารยาท ขอบคุณ พวกเรากินอิ่มแล้ว คนแซ่เหวินไม่ตระหนักแม้แต่น้อยว่าตัวเองทำให้ผู้อื่นหมดความอยากอาหาร หัวเราะเบาๆ ก่อนจะคลี่พัดที่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของตนดังผึบ แล้วโบกไปมาอย่างผ่อนคลาย ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเช่นนี้ การโบกพัดดูประหลาดมากจริงๆ แต่พอเป็นเขาทำกลับให้ความรู้สึกงดงามอย่างอธิบายไม่ถูก เห็นแล้วเจริญตาเจริญใจอย่างยิ่ง ฮึฮึ พระชายา ไม่ง่ายเลยที่จะได้พบท่านบนท้องถนน วันนี้ไฉนจึงออกมาคนเดียวเล่า ท่านอ๋องเป็นอย่างไรบ้าง ท่านอ๋องสบายดี ขอบคุณกุนซือที่เป็นห่วง งั้นหรือ เช่นนั้นก็ดี ตอนนี้ก็กลางเดือนสิบสองแล้ว อีกยี่สิบวันก็จะปีใหม่ พวกเจ้าน่าจะออกเดินทางกลับเมืองหลวงไปฉลองปีใหม่ได้แล้วนะ ข้ารู้สึกอาลัยอาวรณ์จริงๆ เหวินเหลียงพูดพลางทำหน้าเศร้า ไม่รู้ว่าคนที่เขาอาลัยอาวรณ์คือใคร หรือว่าอาลัยอาวรณ์ที่อีกหน่อยไม่อาจไปจวนอ๋องหลอกกินหลอกดื่มได้ทุกวันอีกแล้ว พอเหวินเหลียงพูดเช่นนี้ อาหนานถึงนึกขึ้นได้ว่าก่อนปีใหม่พวกเขาต้องกลับไปฉลองที่เมืองหลวง พอคิดถึงผู้คนในเมืองหลวง อาหนานก็รู้สึกกลุ้มใจเล็กน้อย เหมือนเพิ่งได้ใช้ชีวิตอย่างสงบแค่ไม่กี่วัน ก็ต้องกลับไปเผชิญกับความยุ่งยากมากมายอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไทเฮาผู้เป็นแม่สามีที่คิดแต่จะยัดเยียดสตรีให้ซู่อ๋อง หรือฮูหยินผู้เฒ่าสกุลลู่ที่คิดแต่จะกำราบนาง ยังมีญาติผู้พี่ที่คิดจะเข้ามาเป็นมือที่สามอีก หรือพวกคนว่างงานในเมืองหลวงที่เห็นพวกเขาเป็นตลก เดิมพันว่าเมื่อไหร่นางจะตายด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ อาหนานรู้สึกปวดศีรษะจริงๆ สิ่งที่ทำให้นางกลุ้มใจที่สุดคือ ปีใหม่เป็นเทศกาลมงคล ไม่รู้ว่าไทเฮาจะยัดเยียดคนเข้ามาในจวนอีกหรือไม่ นางไม่กลัวไทเฮาจะยัดเยียดคนเข้ามาอีกหรอก ขอเพียงสตรีพวกนั้นไม่ถูกพิฆาตจนตายก็มาเถอะ กลัวแต่ท่านอ๋องของนางจะไม่ไว้หน้า แล้วสุดท้ายไทเฮาก็ถูกลูกชายคนเล็กยั่วโมโหจนยากจะรับไหว ได้แต่ตำหนินางว่าเป็นสตรีไร้คุณธรรมและอกตัญญู อ๋อ ใช่แล้ว พระชายา เจ้ารู้เรื่องที่คุณหนูสกุลจ้าวออกจากเมืองถงเฉิงแล้วหรือยัง คำพูดที่โพล่งออกมาอย่างกระทันหันของเวินเหลียง ทำเอาอาหนานอึ้งไป อดเหลือบตาขึ้นมองเขาไม่ได้ เวินเหลียงรวบพัดเก็บดังผึบ พัดที่ถูกพัดเก็บจ่ออยู่ที่ริมฝีปาก บดบังใต้คางและริมฝีปากของเขา อาหนานไม่ต้องมองให้ละเอียดก็รู้ว่าการกระทำนี้ของเขา หมายถึงคนผู้นี้กำลังแอบยิ้ม แม้จะไม่รู้ว่าเขายิ้มอะไร แต่ท่าทางแบบนั้นสดใสและดึงดูดสายตามาก ผมยาวดำขลับนุ่มสลวยยังคงถูกปล่อยสยายลงมาตามใจ มีหลายปอยที่ทิ้งตัวลงมาตรงหน้าอก ผมดำเสื้อขาวกลายเป็นภาพที่ตัดกันชัดเจน ใบหน้าขาวผ่องเหมือนก้อนหยก ดวงตารูปดอกท้อที่ชอบยิ้มเจือรอยยิ้ม แค่เขามองมาก็พลันรู้สึกว่าตรงหน้าสว่างไสว รอบด้านสว่างโรจน์ ข้าเพิ่งจะได้ยินเรื่องนี้เมื่อครู่ อาหนานพูด อ๋อ ข้าเดาว่าเรื่องนี้ท่านอ๋องคงไม่ได้เป็นคนบอกเจ้ากระมัง เวินเหลียงพูดอย่างมั่นใจทีเดียว อาหนานสงสัยเล็กน้อยว่าเขาจะพูดอะไร แต่ยังคงตอบไปตามตรง พี่สาวสกุลฉู่เป็นคนบอกข้า เวินเหลียงยิ้มน้อยๆ ฮึฮึ ข้าว่าแล้วเชียว นิสัยอย่างท่านอ๋องจะพูดออกมาได้อย่างไร เหอฮูหยินเกรงว่าคงจะรู้เรื่องนี้เพียงผิวเผินกระมัง เวินเหลียงพูด เห็นอาหนานจ้องเขานิ่งก็อดใช้พัดปิดหน้าครึ่งหนึ่งไม่ได้ กดเสียงให้เบาลง จะว่าไป แม่นางสกุลจ้าวก็น่าสงสาร แม้นางจะเซ่อซ่า ไม่เคยเข้าใจว่าความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อท่านอ๋องคืออะไร แต่ท่านอ๋องหาใช่ท่อนไม้ ตรงกันข้ามกลับเป็นคนมีอุบาย แล้วจะไม่รู้ได้อย่างไร อาหนานรู้สึกสะดุ้งในใจ รู้ว่าเหวินเหลียงจะบอกเรื่องที่เป็นความลับอย่างยิ่งกับนาง แม้จะไม่รู้ว่าเขารู้ได้อย่างไร แต่นางก็ยังตั้งใจฟัง พวกหลู่หลานกับหลู่ชุยย้ายไปนั่งโต๊ะข้างๆแล้ว โดยไม่ต้องให้สั่ง ก้มหน้าหลบตา เรื่องบางอย่างไม่ใช่สิ่งที่ข้ารับใช้อย่างพวกนางจะรู้ได้ เวลาเช่นนี้พวกนางต้องตระหนักได้ด้วยตัวเอง ท่านรู้หรือไม่ เนื่องจากคุณหนูสกุลจ้าวชอบท่านอ๋อง แต่เรื่องนี้กลับทำให้ท่านอ๋องรู้สึกสกปรกและรังเกียจอย่างยิ่ง เขาทนไม่ได้ที่จะมีสตรีที่ชอบเขาปรากฏตัวตรงหน้าเขาทุกวัน ดังนั้นคุณหนูสกุลจ้าวถึงได้ถูกบังคับให้จากไป เรื่องนี้ทำให้แม่ทัพจ้าวหดหู่ไปหลายวัน เวินเหลียงหยุดครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงค่อยต่อ ข้าเติบโตมาพร้อมท่านอ๋อง แม้มิอาจกล่าวได้ว่าเป็นพยาธิในท้องของเขา แต่ก็รู้ว่าเขามีนิสัยเช่นไร ข้าเคยเห็นเขาโบยนางกำนัลคนหนึ่งที่ชอบเขาจนตาย แม้แต่ครอบครัวของนางกำนัลคนนั้น ยังถูกเนรเทศไปอยู่ชายแดน และห้ามกลับเมืองหลวงอีกชั่วชีวิต บุรุษปกติเมื่อได้รับความชื่นชอบจากสตรี ความปรารถนาในการควบคุมที่ติดตัวมาแต่กำเนิด จะได้รับการเติมเต็ม แม้ยังไม่แน่ว่าจะยอมรับสตรีผู้นั้น แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรู้สึกกระหยิ่มใจบ้าง ทว่าท่านอ๋องไม่เหมือนผู้อื่น สตรีที่มาชอบเขาล้วนทำให้เขารู้สึกขยะแขยงอย่างยิ่ง รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่สกปรกมาก อาหนานฟังแล้วเหงื่อไหลท่วมศีรษะ หัวใจหนาวเยือกยิ่งกว่าตอนรู้เรื่องที่เจ้าฉีวา ถูกท่านอ๋องส่งกลับไปแต่งงานที่บ้านเดิมเสียอีก ชั่วขณะหนึ่งที่ใบหน้าแข็งทื่อ ไม่รู้จะตอบสนองอย่างไร เขาเป็นโรครักสะอาดขั้นรุนแรงเพียงใด ถึงได้รังเกียจและขยะแขยงแม้กระทั่งความรู้สึกในใจของคนคนหนึ่ง แล้วที่นางชอบเขา จะทำให้เขารู้สึกสกปรกหรือไม่ อาหนานฟังแล้วตกใจ อดคิดฟุ้งซ่านไม่ได้ เหวินเหลียงเลื่อนพัดที่ปิดใบหน้าครึ่งหนึ่งอยู่ออกช้าๆ มองเด็กสาวฝั่งตรงข้ามที่มีสีหน้าแข็งทื่อ พลางเอ่ยเสียงค่อย พระชายา บางทีท่านอาจจะโชคดีกว่าคุณหนูสกุลเจ้ากระมัง อาหนานมองเขาอย่างทื่อๆ จากนั้นค่อยๆหรี่ตา สงสัยว่าทำไมจู่ๆ เหวินเหลียงถึงมาพูดเรื่องนี้กับนาง เหวินเหลียงยิ้มเอ่ยว่า เย็นมากแล้ว พระชายา จื่อซิ่วขอตัวก่อน เหวินเหลียงพูดพลางโบกพัดเดินจากไปช้าๆ เสื้อสีขาวโบกสะบัดอยู่ท่ามกลางสายลม ท่วงท่าสง่างามเกินใคร เวลานี้เอง เถ้าแก่ร้านห่อเต้าฮวยที่อาหนานต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลู่หลันไปจ่ายเงินและรับเต้าฮวยมา คุณหนู พวกเราจะกลับเลยหรือไม่เจ้าคะ หลู่ชุยถาม อาหนานไม่มีอารมณ์จะเดินเล่นต่อแล้ว ผงกศีรษะและเดินกลับจวน